อัปเดตภาพที่ขายได้กลับมาแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องมันสุกมากอีกครั้งนะครับ กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่หายไปหลายอาทิตย์เลยนะครับ ก็ไม่ว่างนะครับ แต่ตอนนี้ก็ว่างละ บางครั้งเนี่ยบอกท่านผู้ชมไปว่า เอ้ย ผมจะกลับมาทำบ่อยๆแล้วนะ สุดท้ายก็ไม่ได้ทำบ่อยอยู่ดีนะครับ เนื่องด้วยภารกิจบางครั้งที่มันไม่แน่ไม่นอนนะครับ แต่รอบนี้ก็พยายามกลับมาแล้วกันนะ ใช้คำว่าพยายามกลับมา โอเคครับผม เหมือนเดิม จะไปเขาเรียกว่ารื้อยอดนะครับ ไปรื้อยอดที่ไม่ได้อัพมาหลายสัปดาห์นะครับ ก็คลิปนี้น่าจะนานหน่อยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ รับสมัครงาน VJ นะครับผม VJ ออนไลน์นะครับ ใครที่ชอบอาชีพของคนยุคใหม่นะครับ งาน VJ มันคล้ายๆกับนักแคสเกม พิธีกร หรือว่าจะเป็น DJ นะครับ ก็คือว่าใช้ความสามารถในการพูดคุย entertain นะครับ สร้างความสนุกให้กับคนที่เข้ามาดูด้วยการไลฟ์สดนะครับ เป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายนะครับ เป็นในแอป Bigo Live นะครับ ก็คือแน่นอนว่า Bigo Live นี่เป็นมาตรฐานระดับโลกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากหารายได้เสริมนะครับ แค่ไลฟ์ก็ได้เงินนะครับ ติดต่อได้ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ข้างบนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาในส่วนเนื้อหาของเราแล้วกัน หลังจากนี้ผมจะอัปเดตภาพผ่านคอมพิวเตอร์ดีกว่า มันตัดต่อง่ายนะ คุณภาพอาจจะลดลงบ้าง แต่ผมรู้สึกว่าผมขี้เกียจตัดแปะ แต่คุณภาพในการตัดต่ออาจจะลดลงบ้าง แต่ว่า อาจจะอัพได้ถี่ขึ้นนะครับ หมายถึงว่า มันไม่ต้องตัดต่อเยอะอย่างเงี้ย ผมน่าจะอัพได้แทบจะทุกวันอย่างเงี้ย ทุกคนน่าจะโอเคกว่าเนาะ ปริมาณที่มากขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เราก็มาดูกันเลยนะครับ วันก่อนเนี่ย ผมอัปเดตภาพที่ขายได้ EP ที่ 77 นะ อันนี้เป็น 78 นะครับ เราจะค้างกันไว้ตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาปีที่แล้วนะครับ 2023 เพราะฉะนั้นเราจะ เริ่มดูตั้งแต่วันที่ 26 นะครับ วันที่ 26 ก็มี 3 โหลดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนะ ผมขอเช็ค โอเค อัดละ 3 โหลด ก็จะมี เป็นภาพน้ำส้มนะครับ 0.13 เหรียญนะครับ น้ำส้มที่ขายดีนะครับ ก็เป็นอันนี้นะครับ เดี๋ยวต้องลองใส่สีน้ำสีอื่นดูอีกบ้าง เผื่อจะขายดีแบบนี้บ้างนะครับ <laughs> ถ่ายยังไงให้ได้แบบนี้เนี่ยจำไม่ได้แล้วเนี่ยภาพต่อมาภาพเป็นริ้วๆนะครับ 0.12 สีเหลืองทองนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ เป็นภาพที่ผมชอบนะ มันดูเรียบๆคลีนๆแต่รู้ไหมว่าภาพที่สวยที่เราคิดว่ามันจะขายดีอะ มันกลับขายไม่ดีเท่าที่ควรอ่ะ กลายเป็นภาพอะไรก็ไม่รู้ที่ขายดีกว่า ภาพต่อมา 0.10 นะครับ background blur ภาพเป็นริ้วๆสีทองๆนะครับ ผมใส่สีเหลืองไปด้วยนะ Yellow Gold เห็นไหมครับ Yellow Gold Blur นะครับ ออกเหลืองไหม ไม่ค่อยเหลืองจริงๆ เป็นน้ำตาลทองมากกว่านะ อันนี้ก็สวยแต่ว่าขายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ก็วันที่ 26 นะครับ ไปกันต่อที่ 27 นะครับ 27 มี 7 โหลดนะครับผม ภาพแรกนะครับ 0.10 นะครับ อันนี้เป็นการสมัครสมาชิกมาซื้อนะครับ ก็เป็นภาพ background blur ที่ขายดีที่สุดอันดับ 2 ในพอร์ตของ Shutterstock ของผมนะครับ เป็นเทาดำนะครับ แน่นอนว่าหลายคนก็เห็นละ ที่เหลือมันจะเป็นรายการเดี่ยวและอื่นๆนะครับ 6 โหลดรวดนะครับ ก็เป็นภาพเดียวกันนะครับ 0.15 อันนี้ก็เป็น background เมื่อกี้เลย เทาดำอันดับ 2 นะครับ ขายได้วันเดียว 2 โหลดนี่ภาพนี้นะครับ ภาพต่อมา background pink gold 0.14 นะครับ ช่วงนี้ไม่มีโหลดใหญ่เลย เหงาๆหน่อย แล้วก็ยอดตกด้วยนะ เดือนที่แล้วของผมอ่ะ อันนี้เป็น pink gold นะครับ ที่ขายดีนะครับ ภาพต่อมา 0.14 เป็นน้ำใส่สีผสมอาหารนะครับ ภาพนี้ก็สวยชอบอีกแล้ว แต่ว่าขายได้ไม่ดีเท่าไหร่ หลัก 10 โหลดนะครับ อันนี้ เนี่ยเมื่อก่อนผมถ่ายสวยกว่าตอนนี้อีก ภาพต่อมาเป็น wooden table นะครับ 0.12 ภาพนี้ก็ <coughs> ขายได้เรื่อยๆนะ น่าจะเกือบ 20 โหลดแล้วภาพเนี้ย ถ่ายที่น้ำตกนะครับ เป็นป่าที่น้ำตกที่พังงานะครับ ภาพต่อมาเป็นน้ำส้มอีกแล้ว 0.10 น้ำส้มนี่ขายได้ทุกวันนะครับ เป็นภาพป๊อปอีกภาพหนึ่งที่มาแรงไง น้ำส้ม <coughs> ภาพต่อมาภาพน้ำ 0.10 นะครับ ภาพน้ำอันนี้เก่ามากแล้วครับ ประมาณ 2019-2020 เป็นภาพที่เพิ่งเริ่มถ่ายภาพน้ำใหม่ๆนะ นี่ เนี่ยยังไม่ค่อยได้รีทัชอะไร แต่จริงๆแล้วก็ ผมว่าถ่ายเมื่อก่อนผมถ่ายสวยกว่าตอนนี้นะ <coughs> อันนี้ วันที่ 27 ไปกันต่อครับ 28 มี 3 โหลดนะฮะ มีภาพซื้อด้วยการสมัครสมาชิกนะครับ 0.10 นะครับ เหมือนว่าภาพการสมัครสมาชิกเนี่ยจะซื้อในราคาที่ถูกนะฮะ เป็น wooden table นะครับ เป็น wooden ก็ไม้อันเดิมๆที่ผมเซฟเอาไว้นะ แล้วก็ใช้ background แบบธรรมชาติ แบบต้นไม้อะไรอย่างนี้นะ ภาพนี้ก็ขายได้ 2-3 โหลดนะฮะ ต่อมามันจะอยู่ในรายการเดี่ยวและอื่นๆนะฮะ ราคาจะดีหน่อยนะบางรูป อันนี้ 0.87 นะครับ เป็น background blur เป็นแบบเส้นความเร็วอะ เส้นเหมือนกำลังเคลื่อนไหว เขาเรียกว่าเป็นเส้น moving นะครับ สีแบบม่วงๆ แดงๆ ดำๆ นี่ฮะ ก็ขายได้เรื่อยๆนะครับเนี่ย ภาพต่อมา background blur 0.10 นะฮะ ก็แบบว่าเบลอเลยนะครับ สีออกแบบสีครีมนะครับ พาสเทล นี่ก็เป็นวันที่ 28 <coughs> วันที่ 29 มี 3 โหลด เราจะไปกันเร็วๆนะครับ เพราะว่าผมค้างทุกคนมาเยอะมาก อันนี้ก็ซื้อจากการสมัครสมาชิกนะครับ เป็น Wooden Table อันนี้ก็ขายได้แบบนิดหน่อย อันนี้ตอนไปสวนผึ้งนะครับ ไปถ่ายป่าทั่วไปนะฮะ ดูไม่ออกหรอก อ๋อไม่ใช่สวนผึ้ง สวนสัตว์ที่ อะไรนะ ลืม ก็คือสวนสัตว์แถวราชบุรีนี่แหละ แล้วก็ภาพต่อมารายการอื่นๆนะครับ ราคาก็จะดีกว่าหน่อยนึง อันนี้เป็นภาพน้ำเก่าๆ 0.14 นะครับ นี่นะครับ อู้สวยมาก แต่ขายไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่ชอบอะ แบบนี้ชอบ เมื่อก่อนถ่ายสวยมาก ภาพต่อมา background สีดำนะครับ 0.14 เห็นไหม ดำเลยอะ ไม่มีอะไรเลยภาพนี้ยังขายดีด้วย ขายได้เรื่อยๆนะภาพเนี้ย มีริ้วหน่อยๆเนี่ย ถ่ายเบาะ ถ่ายเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้สำนักงานอะ เก้าอี้นวมๆอะ ไปตันต่อวันที่ 30 นะครับ วันที่ 30 จะมี 1 โหลดนะครับ เป็นภาพแนวกราฟิก 0.15 เหรียญ <coughs> ภาพแนวแบบสร้างขึ้นเองนะ background สีดำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นเส้น curve หน่อยๆ อย่างนี้นะ ก็เพิ่งขายได้โหลด 2 โหลดนะครับ เราไปกันต่อนะครับ เดือนธันวาก็เสร็จเรียบร้อยนะ วันที่ 31 ก็ไม่มีโหลดนะครับ น่าจะเป็นวันเสาร์หรืออาทิตย์นี่แหละ มากันดูที่มกราคม 2024 เดือนนี้นะครับ เดือนนี้ตอนนี้ผมมี 32 โหลดแล้วนะครับ ยอดโหลดตกนะ เพราะว่าส่งงานน้อยด้วยก่อนหน้านี้ วันที่ 1 วันที่ 1 ก็มี 1 โหลดนะครับ เป็น 0.50 เหรียญนะครับ เป็นภาพน้ำ ขอดูก่อนว่าใส่สีผสมอาหารหรือเปล่า ใช่ เป็นภาพน้ำที่ใส่สีผสมอาหารนะครับ สีส้มนะครับ ก็ภาพนี้ก็เพิ่งถ่ายช่วงปี 2023 นี่เองนะครับ ก็ขายได้บ้าง วันที่ 2 มี 4 โหลดนะครับ วันที่ 2 ก็เป็นภาพน้ำอีกแล้ว 0.10 นะครับ อันนี้เป็นการสมัครสมาชิก ก็เป็นน้ำ อันนี้ก็น้ำใส่สีผสมอาหารนะ สวยนะ สวยๆ แต่เพิ่งขายได้ รู้สึกว่าขายได้เร็วภาพนี้ ภาพต่อมาเป็น 0.10 background blur สีครีมครีมพาสเทลนะ แต่เราผมใส่ว่า pink gold นะ pink gold orange ก็ขายได้นะ มันเกือบจะแบบ สีมันครีมอะ สีครีมอะ ใส่ keyword ไม่ตรงก็ยังขายได้ภาพนี้อีกแล้ว 0.10 นะครับ เป็นภาพน้ำส้มนะครับ ที่ขายดีที่สุดอยู่แล้ว นี่ขายได้ทุกวันเลย ภาพต่อมา Wooden Table 0.10 ภาพนี้ไม่ได้ขายนานแล้วนะ ตั้งแต่ผมย้ายมาอยู่ราชบุรีภาพนี้ก็ไม่ได้ขายมา เกือบปีนะ เพราะผมถ่ายที่พังงาภาพเนี้ยที่สนามกีฬาที่พังงา นะครับ แล้วก็ไดคัตตรงนี้นิดหน่อย แต่ยอดโหลดก็สัก 20-30 โหลดนะภาพเนี้ย ไปกันต่อวันที่ 3 นะครับ มี 5 โหลดนะครับวันที่ 3 นี่มี 0.10 นะครับ Wooden Table ชอบภาพนี้ชอบ แต่ภาพไหนที่ผมชอบแล้วมันที่คิดว่าสวยมันขายได้แหละ แต่มันก็ขายไม่ดี ภาพนี้ก็ มีไม่ถึง 10 โหลดภาพเนี้ย นะ ก็เป็น background ทั่วไปนะ ภาพต่อมาภาพน้ำ 0.10 นะครับ ภาพน้ำอันนี้ก็เก่ามากแล้ว น่าจะเป็น 2019 2020 นู่นแหละ นะครับ ถ่ายแบบมั่วซั่วนะฮะ ขยำน้ำอย่างเงี้ย ปุ๊บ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 อย่างเงี้ย ให้มันเป็นแบบเนี้ย แล้วก็รายการอื่นๆอีก 3 โหลด อันนี้ 0.10 อันนี้ภูมิใจเสนอ เป็นแนวโฮโลแกรม แนวแบบชิป เป็นชิป ฟันเฟืองชิปเนี่ย ก็คือใบ อันเนี้ยบัตรเหมือนแผ่นอะคริลิกเล็กๆ เท่ากับนามบัตรไว้ใส่นามบัตรตั้งอะไรเงี้ย ผมก็นึกมันเป็นแผ่นใสก็เลย เอ้ย ลองเอาโฮโลแกรมมาใส่นี่ก็ขายได้เร็วเหมือนกันนะ ใช้เวลาประมาณเกือบๆ2เดือนนะ ขายได้ละโหลดแรก ตั้งถ่ายเอง อันนี้ก็ทำไม่ยาก เดี๋ยวว่างๆจะทำให้ดูนะฮะ <coughs> ภาพต่อมา background blur 0.10 นะครับ ก็สีแบบครีมทั่วไป ภาพเดียวกับภาพที่แล้วแหละ ภาพเนี้ย ภาพต่อมา 0.10 background pink gold background blur นะครับ เหมือนกัน ลักษณะใกล้เคียง ผมจะใช้ pink gold อันนี้ผมถ่ายภาพเป็นริ้วนะ แต่ว่าผมดัดให้มันแบบเป็นแบบโค้งๆหน่อย โอเค เสร็จเรียบร้อย ไปกันต่อครับ วันที่ 4 วันที่ 4 ก็มี background blur สีทอง สีส้มๆ เหลืองๆ ทองๆ นะฮะ เหมือนกัน แนวเดียวกัน นะ เนี่ย ประมาณเนี้ย แล้วมันก็ขายดีที่สุดเลย 0.10 อันนี้ก็ background blur สีเหลืองนะครับ แล้วก็มี brush อยู่ตรงกลางนะครับ เนี่ย ไม่มีอะไรซ้ำๆจำเจ ก็ขายได้ 0.10 มี wooden table อันนี้ภาพที่ background เป็นสวนผึ้งนะครับ ไปถ่ายที่สวนผึ้งนี่ เป็นสวนผักของเขานะครับ ไปขอเขาถ่าย ภาพต่อมา background pink gold 0.10 เหรียญช่วงนี้ราคาแบบว่ามัน reset ใหม่นะ ราคามันแบบ มันก็เลยได้แบบ 0.1 อะไรนี้เยอะไปหน่อย นะครับ pink gold มันต้อง up level รอ 100 โหลดก่อน เดือนนี้น่าจะถึงเดือนแรกน่าจะถึงเลเวล2 background blur ครับภาพต่อมา 0.10 นะครับ อันนี้ก็ background blur อีกเช่นเคย แต่มีเส้นหน่อยเนี่ยเห็นไหมผมทำเส้นหน่อย ก็สีแบบสีครีมพาสเทล pink gold นะผมก็ใส่ pink gold ไปเลย ก็ยังขายได้ ภาพต่อมาภาพ isolate 0.10 เป็นดอกหญ้า เป็นใบไม้ดอกหญ้า แล้วก็ผมเอามาไว้บนกระดาษแข็งสีขาวให้เป็นพื้นหลังอะ่ะ เป็นภาพเหมือนภาพ isolate แยกพื้นหลังขาวอะไรเงี้ยเอาไว้ใช้งานนะ อันนี้ก็ขายได้นิดหน่อยถ่ายตั้งแต่ 2019 เลยนะครับ หมดละ อันนี้หมดแล้วเนาะ อันนี้หมดละอ่ะ เราไปกันต่อวันที่ 5 ครับผม วันที่ 5 มี 3 โหลดนะ background เทาดำ 0.15 background เทาดำ อันนี้ก็หลัก 10 โหลดนะ ก็ใช้ได้ นี่เนี่ยเป็นเซตเดียวกันหมดเลย ผมว่าจะลองถ่ายเทาดำอีก เผื่อจะขายดีขึ้นมาอีกสักรูป 2 รูป อันนี้ 0.10 pink gold นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมปุ๊บ แล้วก็ในรายการอื่นๆ ภาพน้ำ 0.10 ภาพน้ำนี้ก็เป็นน้ำสมัย 2019 เลย ช่วงถ่ายใหม่ๆนะฮะ สวยธรรมชาติclean กว่าตอนนี้อีก <laughs> นะครับ โอเค เอาอีกวันที่ 6 ใกล้หมดแล้ว มี 2 โหลด เดี๋ยววันนี้เราเอาชัตเตอร์ก่อนดีกว่า ถ้าเอา Adobe ด้วยมันน่าจะช้า เดี๋ยว Adobe อาจจะเป็นช่วงค่ำนะ เป็นภาพน้ำส้มนะครับ 0.53 น้ำส้มบอกแล้วว่าเป็นภาพชูโรงของพอร์ตผมเลย อีกรูปหนึ่งก็เป็น background 0.10 นะครับ เป็น pink gold เออเป็นสีครีมทั่วไปนะครับ ภาพเดิมๆ ภาพนี้ก็เหมือนจะมาแรงนะ วันที่ 7 วันที่ 7 มีภาพเดียวเลย ก็จะเป็น 0.10 background blur สีน้ำตาลนะ ออกสีน้ำตาลส้มๆนะ แต่ว่าเป็น pattern เดียวกันหมดนะ แล้วเราจะไปหาอะไรถ่ายให้มันยากเย็นใช่ไหม ผมพอใจแบบนี้ละ แล้วก็วันที่ 8 มี 5 โหลดนะครับ เป็นภาพเทียน 0.31 เทียนนี่ ตอนนี้ผมหาเทียนเจอแล้วเทียนที่หายไป เดี๋ยวจะกลับมาถ่ายเทียนละ นี่ของเก่ายังขายได้เลยนะ น้ำส้มอีกแล้ว 0.10 นะครับ นี่ แล้วก็ background เทาดำ 0.10 อันดับ 2 ในพอร์ตนะฮะ ไปกันเร็วๆหน่อย แล้วก็อีก 2 โหลดก็จะเป็น background เทาดำที่ขายดีที่สุดในพอร์ต 0.10 นะครับ อันนี้ 450 โหลด 50 กว่าโหลดแล้ว อันนี้ขายดีสุดแล้วก็ Wooden Table 0.10 นะครับ background เป็นดอกไม้ข้างหลัง แล้วก็ไปกันวันที่ 9 นะครับ 5 โหลดเหมือนกัน ก็มี background ที่ขายดีที่สุดในพอร์ตนะครับ เทาดำ 0.12 ช่วงนี้จะกินราคาเบาๆไปก่อนนะครับ รอ level up ก่อนนี่นะฮะ ก็ไม่รู้เข้าไปทำอะไรเนี่ย 2 รูปเนี้ยจะขายได้ทุกวันนะ น้ำส้มกับ background เทาดำเนี่ย นี่น้ำส้มอีกแล้ว 0.10 ถ้าเรามีภาพที่ขายดีทุกวันอย่างเงี้ย สัก 10 ภาพนะ รับรองยอดผมโตเป็นหมื่นแน่ๆต่อเดือนนะ อันนี้เป็น background สีชมพูนะครับ background เบอร์ 0.30 เห็นไหมว่ารูปแบบเดียวกันเลย <laughs> เป็น background แบบ <coughs> เนี่ยเดิมๆนะครับ มีลวดลายโค้งๆนิดหน่อยใส่เข้าไป น้ำส้มอีกแล้วนะครับ วันเดียว 2 โหลดเลย 0.10 นี่นะครับ แล้วก็ภาพนี้ 0.10 ผมภูมิใจเสนอภาพนี้ชอบมาก แต่เพิ่งขายได้โหลดแรก มันเป็นแนวแบบ pattern seamless ลวดลายไร้รอยต่อนะ นี่ทำเองเลยตอนนั้นอะ ทำกับ Photoshop อะสวยมาก ผมมานั่งเรียงเรียงเรียงเนาะ แต่มันก็ขายไม่ดี เนี่ยก็เลยเสียเวลาทำไปหน่อย <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทั้งหมด ตอนนี้ก็รายได้เดือนนี้ก็เพิ่งมี 4.51 เหรียญนะครับ โอเคครับผมก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ